หมุนแล้วก็แกะออกมาแบบนี้ เพิ่นก็สิเป็นแนวนี้เลย ความแซ่บนี่ระดับสิบจะเด้อ ทอดออกมาแบบนี้
จะพาทุกคนกิน สัตว์ประหลาด ว้าว อันนี้คือตัดเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปต้มนะคะทุกคน
ต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ใส่ใบมะกรูด
สบายดีพี่น้องป้องไปสู้ขู่สุคนมื้อนี้ไอพาพี่น้องมากินเพียงคอห่านนะคะ หรือว่าเพียงตีนเต่านะคะ ถ้าผู้ใดมาทางสเปนทางโปรตุเกสอย่างบัดนี้สิเห็น อันนี้นะขายอยู่ในห้างนะคะ ถ้าถามว่ามันเป็นเมนูธรรมดาบ่ธรรมดานะคะทุกคน อยู่ญี่ปุ่นก็มีขายนะคะ อยู่เกาะอหย่างสักอย่างนี่แหละ การกินก็สิเป็นเพียงก็สิมีหลายชนิดเนาะ มีเพียงหิน มีเพียงเพียงทรายนี่ เขาเจ้าเลี้ยงเอาไว้ ให้อันนี้กินบ่ฮะ เพียงที่คุณเอิร์ธสดชื่นนะกะ เพียงหยังฮะ คือไส้เดือนนี่ แล้วสิเป็นแบบนี้จ้ะ เพียงนี้เป็นจำพวกเดียวกันกับกุ้งกับปูนะคะ ฝรั่งเศสบางเกาะ โปรตุเกส แบบนี้ รสชาติบ่ ก็สิคล้ายกับพวกหอย หอยแมงพงแมงภู่ แต่ว่าบ่ได้เป็นจำพวกหอย อืม บิดแบบนี้ หมุน กิน ถ้าพี่น้องเห็นในก้อนหิน ถ้าผู้ใดติดตามไอ้ตั้งแต่ไออยู่เกาหลีไอเคยไปงัดด้วยจ้ะ อันนี้นะสิเป็นตรงขาเพิ่นละมั้ง เพิ่นสิถึก ตอนถึกน้ำเพิ่นก็สิบินว่องๆอยู่ ได้การ ใบมะกรูด หอมป้อม อืมอ่านเพิ่มเติมก่อนเด้อ พบกระจายมากในฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส โมร็อกโก หมุนแบบนี้ ขออนุญาตใส่จานอยู่นี่เด้อ แบบนี้เลย มันจังสะดวกสบาย มื้อนี้ข่อยก็บ่อิ่มเอาเลย แต่ว่ามันมีรสชาติที่อร่อยนะ นี่น้ำเราแตกเจี๊ยกๆแบบนี้เลย คล้ายๆกับสีของปลาหมึกนะ เบิ่งผิวของเราเป็นตาย้าน
กินเป็นของเล่นได้อยู่ ง่ายตัวนี้ กินเป็นของเล่นได้อยู่ กินเป็นอาหารบ่ได้ดอก บ่อิ่ม ตอนที่อาอยู่เกาหลีหลายขนาดเลย น้ำลงแต่ละเทื่อนี่ต้องไปขูดเอา ขูดยากจะไปอยู่ในโขดหิน แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะลึก คืออยู่นี่เลย อยู่นี่นะเมื่อวานไอเห็น โอ้ยน้อยโพด ไอบอกกับพ่อใหญ่ว่าซื้อเลยซื้อเลยไออยากกิน อย่างหนึ่งแนว ก็อย่างแนวแปลกๆนี่ไอมักมัก นี่ คือไส้เดือนนี่สิว่าไปก็ได้ อันยาวๆจะมีเนื้อหลายนี่เราก็หมุนมาเลยเด้อ หมุนแล้วเราก็แกะออกมาแบบนี้ เพิ่นก็สิเป็นแนวนี้เลย ความแซ่บนี่ระดับสิบ ผักแอม อยู่ประเทศโปรตุเกสเนี่ย พวกผัก แบบนี้หลายเนาะ ผักไทยเรา ของป้อมมันเนี่ย ขึ้นห้างธรรมดาไหม บ่แม่นห้างเอเชีย เมื่อวานนะว่าสิไป ถ่ายให้เบิ่ง ลืมเอาโทรศัพท์ขึ้นไปเอาไว้ในรถ น้องน่ารัก มาซองนี้เนาะ อืมแซ่บจ้ะ กินเร็วหน่อยเด้อ เพราะมันต้องใช้เวลา สลัด อืม ได้ก่อน เดี๋ยวหาตัวยาวๆให้ก่อนเด้อ นี่คือ ผู้เป็นพวงแบบนี้เลย ต้องใช้ความเพียรพยายามมาก อืม ได้ก่อน บ่ได้แซ่บธรรมดาเด้ แซ่บแฮงพร้อมนี่ คือไส้เดือนเลย ต้มสามสิบนาทีก็พอ ฝรั่งเขาจะไปเฮ็ดแนวใดกินอ้ายก็บ่รู้เด้อจ้ะ เราก็กินสไตล์อะ ตัวนี้อ้วก หมุน บิด เอาหนังเพิ่นออก สะระแหน่ดำเข้าไป ถ้ามีแนวแก้คงสิแซ่บกว่านี้ พี่น้องสิเห็นว่าอ้ายบ่ค่อยจิ้มเลยเพราะว่าหยังบ่มันมีรสชาติของมันนะคะ รสชาติอาหารไทยเลย แซ่บอีหลี อืม เดี๋ยวก่อน ตรงไดโนเสาร์เนี่ยมันเป็นแบบนี้ นี่ กินได้บ่กินได้ แต่ส่วนมากแล้วมันสิมีทรายหลาย อืม อย่างหลุดจบจับจบจับ แกล้งอร่อยหรือเปล่าขนาดนั้นเนาะ อร่อยนี่มันแกล้งบ่ได้ใจของเฮา เฮาต้องมักกินอีหลีแบบนี้ แต่โดยส่วนมากแล้วสำหรับตัวอ้ายอ้ายก็ปกติ เพราะว่า อ้ายมักหาอย่างที่แปลกๆกินอยู่แล้ว ทางอเมริกาก็มีเด้อจ้ะ อเมริกาก็หลายเพียงตีนเต่า อืม เพียงที่ คุณเอิร์ธสดชื่นนะนะ เพิ่นไปหาเพิ่นเอิ้นเพียงเพียงหยังเหรอคือไส้เดือนเนาะยาวยาวอัดลาด กินไปประมาณร้อยตัวละ ยังบ่ได้สิบเปอร์เซ็นต์ในท้องเลย สงสัยสิไปจกข้าวเหนียว น้ำมักแตกใส่หน้าอ้ายเด้นี่ น้ำหลายหลาย เอาไปยำเนาะ กึดกึดกึดดีปานหยัง บ่ได้อิ่มย้อนเพียงดอกเด้อ อิ่มย้อนผัก มันจะคล้ายๆกับหอย หอยแมลงภู่ หนึบๆ มาเด้อผู้ใดมาเที่ยวสเปน โปรตุเกส หาซื้อกิน ติดใจแอบอะ ถ้าความแปลก ความน่าเกลียดก็มอบให้เราเลยแหละ แต่เราแซ่บได อืม เอาไปอวบ ทอดลงออกมาแบบนี้ จิ้ม อืม แนวแซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนมักนี่ล่ะเนาะบางคนก็สิว่าบ่แซ่บนั่นเด้คือหอยเลื่อยเห็นบ่บางคนก็กินบอกแซ่บ บางคนก็บ่แซ่บแล้วแต่คนมักหอยเลื่อยนี่ถ้าบ่มีแจ่วนี่ก็จบเลยจ้ะหอยเลื่อยหอยเดือนน่ะเออเอาเด้อเขากินสิบนาทีแล้วนี่ยังบ่อิ่มเลยอิ่มย้อนผักพะวะคนไทยมาเฮ็ดงานอยู่โปรตุเกสกันหลายเนาะมาเฮ็ดสวนนำไหมไอ้เบิ่งใน Google คนไทยในโปรตุเกสมาเฮ็ดงานหลายอยู่ไปเลือกอันแต่ยาวๆได้ปะเนี่ยบอกข้าวเหนียวกับต้มมาม่าแล้วเบิ่งทรงแล้วเนี่ยมันบ่แล้วแหมมันต้องกินแบบกินกับแกล้มแกล้มเบียร์เนี่ยสลัดเขาเจ้ากรอบแบบบักคักเลยนะเบิ่งเนี่ยอืมหอมป้อมก็กรอบฮะเขาถึงบอกว่าอีหยังที่หน้าตาน่าเกลียดบ่แม่นว่ามันสิบ่อร่อยเสมอไปถึงจะเป็นสองยูโรปีนไปปีนมารับสมัครพะนะ คนแกะเพียงให้สันกิน ไอ้บ่รู้ว่าประเทศไทยมีนำเข้าอยู่บ่เนาะทุกที่นะคะ เป็นเกาะอย่างจักไออ่านมา สมองนี่มันบ่ค่อยมีเส้นยัก เรื่องมีสระนี่บ่ค่อยจำปานใด เผ็ดอะ เผ็ดมักเผ็ดเนี่ย อืม อืม สามขีดละ เหลือเจ็ดร้อยพอ แล้วก็เอาอันนี้ออกไปอีกนี่เนื้อเดี๋ยวประมาณกำเดียว มันจะมีความ เหนียว ใส่ปลาแดกแซ่บแซ่บ เหลือแต่อันน้อยๆแบบนี้ โอ้ย ปิดจ็อบเถอะเด้อ เดี๋ยววิดีโอมันสิยาวเนาะ สำหรับผู้ใดที่แลว่าเออน้องอายมันเป็นตาย้านแฮงป้ารับบ่ได้ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ทอดออกมาแบบนี้ จิ้มไป ส้ม ส้มเอาไว้ล้างปาก เหลือหลายอยู่ น้องน่ารัก นะคะทุกคนจ๋าสำหรับมื้อนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอโทษหลายๆเดี๋ยวจะเด้อที่ทุกคนอาจจะเดียมามันนานรังเกียจแต่อีเดียนอนน่ารักแล้วก็น้องก็อร่อยด้วยนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย